เพลงชาติไทย
สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ
พี่น้องวันนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว คลิปแรกที่เอกลงไปเป็นน้องร้องเพลงน้ำตาอีหลาน้อยเพลงที่บ่ได้ฟังโดน
มันบ่ทันได้ดังแค้นกู
แต่วันนี้เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าน้องมาใน
โอ้ดี
เงียบทั้งหมดแถวตรง
ผลงานเพลง
ต้น
ลำกลอนประยุกต์พี่น้อง
บักไปหายใจกูตบปาก
ลำกลอนที่หลายๆคน เรียกร้องหลายๆท่านอยากฟังนะครับ
แม่มึงกี่พัดเต็มใจ
อยากฟังแบบล่ำบานๆเขาพี่น้องสุดๆน้องตันนี่นะพี่น้องครับหมอแคนไม่พี่น้องเนาะนะครับ
ไอ้ยุทธ
มาฟังล่ำแบบไล่ล่ำไล่ลองไล่กินฮอดบ้าน
อันนี้หมายถึงออดิชั่น
มาออดิชั่น
ออดิชั่นถ้าออดิชั่นผ่านคือเขารอบแต่ ตรงนี้คนบางคนที่ได้ออกจากวง
ผู้ใดล่ะ
พ่อใหญ่แหลม
เนี่ย มันเป็นคือดังแต่มันหวน
มาฟังเสียงแค้นแบบบ้านๆสิริชนอีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าเสียงพิณเสียงแค้นขันดังเจ้าเสียงเงาเงาดังแล้วมวนตัวเว้ย
หลานนั่งเอ๋ย
จ๋า
ฟังเสียงแค้นดังห่าวดนตรีเก่าเฮาอีสาน มีกันมาแต่นมนานตั้งแต่โบราณพุ่นเป็นเจ้าบุญทะโรเจ้าเอกลักษณ์อีสานเฮามูลมั่งเข้าได้สืบต่อบัดนี้สิผ้าแม่ผ้าพอผ้ามึงพอลุ่มแม่ป่ามาฟังรองบอกโอลัม พี่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงของรายการ แมวล่ารักษาและสืบสานมรดกอีสาน อาบัติศิลป์มันเป็นเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อแหลมมาลาออกกองบุญ
โอ้ยมาหอดกันสิเส้นวิญญาณหรอเนาะ
เว้าให้คนนี่บ่มีเว้าทั้งนี้
ไล่ลองไล่ยาวเอ้า บ่อยากเสียเวลาใดเดี๋ยวเสียให้แบบเป็นๆเลยสุดสะแนนลำแค้นลำก่อนอายุโลมาเอาก่อนบัดนี้นี่เอา เสียลำครูพี่อุ๋งอิงแหละบัดนี้นี่เอา
เอา บาดีบังลาหมอลำน้อยน้องยูโรน้อยหมอยมัดจุกศิลป์
มันว่าท่านจะมี
ตาย
14 15 ปีมาเดี๋ยวสิมีหมอยเลยดิ
มันมีเลย
อะ
เออมันบ่ดอกคือเขาดิ
เอาบัดนี้
มาดีล่ำ
ยูโรน้อยแล้วบัดนี้กะทิแหลมทองน้อยหมอยงอก
เอาละ
โอ้ยกระได
มาเล่นตลกแท้กูซะ
หมอลำไฟไส้น้องยูโร
มาลำไฟยิ่งเลย
หมอลำอยู่นี่กับน้องอุ๋งอิงเอ้ยเอาจักกับเพิ่นว่ากัน
โอ้ ย
โอ้ย
เอาเนี่ย โอ้ยบักบอลมีเขียวเอ้ยคือ
มึงหูว่ามึงนี่ ศีลแปดได้มึงเนี่ย ศีลแปดกับซ้ำนี่ศีล15ที่ซ้ำไหน
สวัสดีค่ะ เอาก็เห็นอยู่บ้านเขา
โอ้นอ
ไม่รู้ให้มาเสียงใหญ่แต่
มันใหญ่น้ำเสียงเหรอ
เสียงใหญ่กูนี่เห็นยังไง
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ตานั่ง
แล้วว่าพุทธปุคาบูชาธรรมปุคาบูชาสังฆปุคาบูชา
สูทะ
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาปกมาบังจงมากัง จงมาเหลี่ยม หมอลำ ไว้
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เอาฟัง
ไฟใหม่หมอยดังจวด
ซอยซอยตั้งแต่น้อยๆหมอยพอ แต่น้อยๆหมอยพอหันมีใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้นมาเป็นอย่าง
เอาสิซอยปอบเมือง ป้าขึ้นม้วนแต่
ไอ้เลยสิหลงก่อนล้ำเด้เด่น
ละนอ
ม่วน
โอละนอ
เว้ย
เอายูโรฟอนใส่เอ่ยน้ำมาจะได้ลูก
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ถอยไม่พอเขาถอยมาเพื่อลูกฟอนใส่กัน
พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุ
อะไรล่ะว่ามีประเด็นยินดอก
ซ้ำนี่ก็มวนละ
ไม่ยังมา
อีเบอร์ว่าบูไปรถมาเลย
ก่อน รับเฮีย เอาเลย
ขออนุญาตนะคะเด้อบัดนี้
เอาเลย
บู๊
เพิ่นว่าของเก่าบ่เหล่ามาเริ่ม
คุณอยากย่างเจ
ให้ล่ำสู้พี่น้องฟัง
ปองมาดิ
ป๊าดคุณน่ะพี่มอนอิงจะว่าฟ้อน
และแม่นว่าเด้อชายและแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้คุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว นามวารัตนาพรได้มาล่ำในงานคำขึ้นวันนี้คุณทุกเขาขันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไต่ใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาช่วยมาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นแล้วเมื่อคืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยก
จับผ้าจับผ้า
โยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ให้เศร้า องพี่สิพาไปเที่ยว หักน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายแม่นนานา นานนในละนั่นในนานา นานาละนอนในนานา พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ โอ้พอถือว่า
มา
ขอบพระคุณค่ะ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวนี่มีรุ่นพี่นี่ รุ่นพี่นี่อยู่นี่ผู้หนึ่ง มาพร้อมแปมนะลูกมา มาสอนน้องเจ้าบาทด้วยละ
โอ้
โอ้
นี่
มีรุ่นพี่อีก มีรุ่นพี่
มีรุ่นพี่อีก
เซ่
นี่ใส่ละ
นี่มาพร้อมแปมลูกมานี่
โอ้
เออ
อันสิให้หนูสอนน้องหรือสิให้น้องสอนหนูค่ะ
อ้าวขอเสียงปรบมือปอมแปมด้วย
มาสอนน้องเจ้าบาทด้วยละมา
อุปัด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 
นี่ยูโรฟัง อุ๋งอิ๋งฟัง เดี๋ยวนี้กำลังเป็นเพาะบ่มต้นกล้าอยู่
เออ
อันนี้ขึ้นมาเป็นพ่อจะน้อยหรอพ่อถ่วมหลังนกเขา
พ่อสด
ตอนนี้เป็นก้าค่ะก้าบ้างค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นกาบัง
เออ
ไอ้ชื่ออย่างก่อน
ปอมแปม
บ่
ปอม
ปอมแปม
แม่น
แปม
ตัวนี้มันพวกบอกนอแล้ว
โอ้
ฮะ
นออย่างนออย่างโอ้ทีดี
เอานอกา
บอก
เออ
สวัสดีพ่อแม่สุขุสุขคนค่ะปอมแปมเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแม่ลุง
อืม
มาพี่แม่
มา เอายังเอินแม่มานั่งอีกชุดดิ
หมายถึงว่าเมียคู่
เอาแม่มานำค่ะมื้อนี้เอาแม่มานำ
อ้าวเดี๋ยวมันต้องมาแม่คู่มาพ่อมาแม่ลูกมา
เพิ่นหาพี่เลี้ยงแถว
นี่
ป
วัด
พี่น้องคะหมอลำ
าด
คักแล้วพี่น้องมื้อนี้
พวกหนู ว่าเจียวกระสอบมานำอยู่ค่ะมาขอเขาซะเด้
เว้ย
ตา
ไป
หลายปู
อุ้ยแขนอันตันแค่
หลายผู้หลายคนบ่รู้ว่าแม่ลุงเป็นหมอลำก่อนเด้
ครับ
เออ
เออมื้อนี้สิมาพาลูกพาหลานลำให้เบิ่ง
เออ แม่นบ่ได้เรียน
สวัสดี
แม่น
มีพรอยู่นั่น
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้นะ
มาบอกคือเท่าเดี๋ยวพ่อพาลูกพาหลานมานี่แม่
ถามเนี่ย
พาน้องพานุงเนี่ยบอกว่าจะไม่แห้งใจเนี่ย
คือว่าลูกจบปริญญาตรีแล้ว
สิจบเดือนมีนาเนี่ยค่ะ
จังซั่นแล้วแสดงว่าเอาผัวตั้ง13 ปีบทที่สังกันบ่ได้เป็นแม่
กับบ่แมนเหรอโอ้ยบ่แมนเดี๋ยวจะ
คุณลุงคุณลุง
ได้สิสั่น
ลุง
เงินผู้ใดได้เงินผู้ใดได้
ใช่ล่ะ
เงินไผเอา
กูก็เลยถามเจ้า
เงินพระเอกมึงก็ว่ามึงตาบอดตัน
ฮะ
จังหวะ
หารสามเด้อตันเด้อ
บ่
เนาะออกมานำกันจะได้เจ้าคอย
ตาบอด
เอาเงินมา
ว่าได้ผู้เดียว
ตาบอดเห็นเงินยังเพียงทีดีแล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ
อ่ะไล่ซื้อคะแนนเดี๋ยวให้
โอ้ย
น้อง